ครับผมนายศิรชัช มีลาภรหัสบัตรประจำตัวค่ายมัคคุเทศก์สามหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า เรียนอยู่กศนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ ข้างหลังที่เห็นเป็น อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินชมนะครับ นี่ก็จะเป็นที่แรกที่ให้ เด็กมาเล่นระหว่างรอที่เราไปวิ่งได้เดี๋ยวจะมีอีกสองสามที่ที่จะพาไปดูนะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งจุดที่ว่าเด็กนะครับจะมาเล่นรอระหว่างที่เราไปวิ่งออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับ ครับไปดูที่ ที่ เราสามารถมาเล่นฟุตบอลหรือว่าตะกร้อ ที่ว่า เราสามารถมาขอเขาร่วมเล่นได้จะเป็นหนึ่งจุดที่ อยู่ใกล้กับเด็กแล้วไม่ต้องกลัวเด็กจะเป็นอันตรายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งจุดตรงไหนดีเนาะปะปะปะ เราเหนื่อยเราสามารถมาพักร้อนได้เดินมาดูครับ อ่าอาจจะเป็นหนึ่งร่มที่ว่ามีต้นไม้เยอะเราสามารถมาปูเสื่อหรือว่าถ้าเขาให้อาหารเข้ามากินเราก็สามารถมานั่งกินได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักตรงนู้นมันจะสามารถเซลฟี่หรือถ่ายรูปได้นะครับไปครับ เขาเรียกว่าคนจะมาดู อันนี้ก็จะเป็นที่วิ่งกับรับเลื่อนนะครับเดี๋ยวเชิญลองวิ่งได้เลยครับเชิญลองครับเอาลองวิ่งนะครับ ครับ แล้วเราจะพาไปปิดที่อีกหนึ่งที่นะครับเดี๋ยวรอดูกันเลยครับโอเคครับ เป็นที่สุดท้ายนะครับที่ทัวร์ของเราจะจบลงเชิญดูครับ